Hit you off with the underground.
โอเคครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะฮะ นาย EroZer นะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับ เอ่อ เกม FIFA Online สาม ฮะ by Play Inter นะฮะ เอ้ย by Garena นะฮะ
ฮะ
by Play Inter นั่นแหละถูกแล้ว
เพเตอร์
ก็ถูกแล้วไง เกมนี้เป็นเกมของค่าย Play Inter นะฮะ แล้วก็ Garena นะฮะ
อ่าฮะ
โอเค ผมจะมาสร้างตัวใหม่กันเลยดีกว่านะฮะ เมื่อกี้ผมทำเมสซี่เจ็บไปก็มาสร้างใหม่กันเลยนะฮะ
ถุย ฉันยังเลือกประเทศไม่ได้เลย
EroZer ครับโอ้โหนะฮะ มันใช้ซ้ำไม่ได้ด้วยฮะ EroZer ตัวเล็กไม่ได้ เออ
อาร์เซนอลไหมเนี่ย
E เอ่อ
ยังเลือกประเทศไม่ได้ เชลซีเหรอ
E R O Z E R EroZer
เชลซีเชลซีดีไหมเนี่ย ลิเวอร์พูลโหเล่นไม่ถูก
EroZer X โอเค
โอเคเราเป็นเด็กพีเว้ยต้องใช้
โอเคครับ คุณ คุณเลือกอะไรอ่ะ
เด็กพีฮะ
แมนยูเหรอ เยสนะฮะ ผมจะเล่นวีแกนนะฮะ วีแกนอยู่ไหนวะ
เอาเลย
นี่วะ เฮ้ย นี่อะไร แอสตัน นี่แอสตันวิลล่านะฮะ วีแกน วีแกน อะไรวะ กูลืมไปแล้วเนี่ย ไม่ได้
เอฟหนึ่ง เอฟ สอง อะไรไม่รู้ช่างมัน
ไม่ได้ดูบอลนานมากแล้วฮะ ผมจะมา มาพรีเมียร์ลีก วีแกนอยู่พรีเมียร์ลีกปะนี่ไงเอ้ย นี่เวสต์แฮม
โอเคนะฮะเราก็จะมาฝึกกันก่อนเลย
น้ำลีดดิ้งฮะ
ตอนนี้เราอัดสองแคมนะอัดสองแคม
ครับ สอง สองรูนะ ทุย นะฮะ
ทุย
ผมดูก่อน ลีกอิตาลีมีอะไรน่าสนใจมั่ง เอซีมิลานฮะมี
โอ้ย ภาพสวยสัสๆครับ
วีแกนมันอยู่ไหนของโลกนี้วะ โหยจะเล่นวีแกนไม่ได้เล่นอีกเนี่ย อะไรวะ
แล้ววิ่งไงวะเนี่ย
<laughs> วีกด E ครับ นี่ก็บาเยิร์นฮะ
เฮ้ยไรเดอร์คิก
บาเยิร์นมิวนิกนะ วีแกนอยู่ตรงไหนวะ
มาไหมมาไหม เฮ้ย
เออ ลีกเกาหลีแม่งเลยฮะมีใครน่าสนใจบ้างครับ
ไรเดอร์คิก
ทีมอะไรไม่น่ามีนะฮะ ซีลีกโปรตุเกสครับ
เฮ้ยชูดไอ้เหี้ยแม่งข้าม
อืมไม่มีเคี้ยอะไรเลยนะฮะ บราซิล อ่า บราซิล
อ๋อ
วีแกนไม่น่าจะอยู่บราซิลหรอก ไม่เป็นไรแล้วกัน เดี๋ยวผม เบลเยียม เม็กซิโก โห หลายประเทศนะเนี่ยเกมเนี้ยนะฮะ
ดีแล้วฮะพักเปิดอย่างนี้ก็ชอบแหลมเลย
ครับ แล้วคือ เอ่อ ผมจะกลับไป อ่า สเปน ผม คุณเล่นอะไรอะ
โอ้
เด็กผีเหรอ มา
ครับเด็กผีฮะ
มา เจอพี่คริสเตียโนโรนัลโด ผมดีกว่า ทำไมโรนัลโดหน้าแปลกจัง
เหรอ แป๊บนึงนะ <laughs> กูยังเตะเข้าไม่เข้าประตูเลย
โอเคมาเจอคริสเตียโนโรนัลโด ผมดีกว่า อ่า เรียบร้อยครับ
กูยังเตะไม่เข้าประตูเลยเจมส์
เอ้า ทำไมเลือกไม่ได้อะ อ๋อ ต้องเลือกนักเตะสามคน อืม ผมเลือกเป็นงอ
เจม
เปเป้หนึ่งคน
เจม
แล้วก็ ซาบี้ละกันครับ
ซาบี้อลองโซโอเค
ใช่ คิสโน
เจมครับทำไมมันเต็มหลอดอะ
อะไรเต็มหลอดฮะ
เตะมันเต็มหลอดตลอดเลยวะ
อะไรคือเตะแล้วมันเต็มหลอดฮะ
กูเตะไม่เป็นนะเนี่ย
อ่า นี่ครับ แล้วก็เข้าสู่หน้าซ้อมกันนะฮะ นี่แล้วก็พี่โดนะคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ ผมจะบอกไว้ก่อนเลย
ยังเตะไม่
อาจจะเล่นเล่นไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ
ยังเตะ
เนื่องจากเอ่อคีย์บอร์ดผมเนี่ยมันมีปัญหากับเกมนี้นะฮะ
ตูไม่มีตูยังเล่นไม่ได้เลยเนี่ยเตะเตะเลยเตะเลย
คีย์บอร์ดผมมีปัญหากับเกมนี้นะฮะ อ่ะมาเจอกันเลยดีกว่าเดี๋ยวคนดูเขาจะเบื่อเอานะฮะ
ไปยังไงวะ
มาลูก กดที่ friendly ครับ แล้วก็
เฟลลี่
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ผมต้องเพิ่มเพื่อนคุณก่อน
เอางี้ออกจากฝึกก่อนนะออกไงวะ
เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเพื่อนด้วยชื่อคุณชื่ออะไร ไอ เอส โอ เกมใช่ไหม
ฮะ
เกม อ่ะ
เกมเกมตัว เอ ตัวเล็กตัวเดียวนะฮะ
อ่า ส่งคำร้องขอเป็นเพื่อนแล้วครับ นี่พี่โดไปยืนเก๊กอยู่ โอเค ยอมรับเป็นเพื่อนแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิกโอ้โหเจมมันเตะไม่ได้อะ เตะไม่เข้าสักที
หืม
เตะยากว่ะ
แล้ว เล่นจับคู่กับเพื่อนนี่แรนดอม อ้าว แล้วไงอ่ะ ก็ทำไมเล่นไม่ได้ครับ
ยังฝึกอยู่เลยฮะ
โหซะคุณ คุณไม่ต้องฝึกครับ คุณกดตรง friendly อ่ะ ที่มันเป็นรูปรองเท้าอ่ะครับ
อ๋อ
เชิญ เชิญเพื่อนฮะ ผมเชิญ ไอ เอส โอ ฮะเชิญ
อันไหนวะเนี่ยหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
อ่า ใช่ ไม่ใช่ผมไอ้นี่ ผมเชิญคุณมาแล้ว เข้าหน่อยครับ เข้าหน่อย
เข้ามาแล้วฮะ
โอเคครับ เข้าทางฝั่งขวาเลยฮะ
โอเคจัดไปเข้ามา
เข้า เข้า โอเค โอ้แมนยูเจอกับเรอัลมาดริดอะ โหเดี๋ยวกู
ฮะ
กูดูกูแพ้แน่เลยอ่ะ อ่ะ ready เลยครับ
เลเล ready
มุมขวาล่างครับ
อ๋ออ๋อ
ขวาล่าง
เดี๋ยวนะฮะ
โอเคครับ
ready
โอเค อีโรเซอร์เอ็กนะฮะ เจอกับ
ไอ้โรเซอร์เอ็ก
อีโรเซอร์เอ็กมี X ข้างหลังด้วยว่าอีโรเซอร์ไม่เอาไปแล้วไง
จัดทีมให้จัดทีม
เอ้า ทำไมคริสเตียโนโรนัลโดมาอยู่ตรงนี้คริสเตียโนต้องไปอยู่นี่ดิ
ไม่ต้องจัด ไม่ต้องจัด
เออ
ไม่ต้องจัดเลยครับผม
ผมเปลี่ยนแผนการเล่นดีกว่า เป็น นี่ โอเค อ่ะ เป็นไง ได้อยู่ครับ
โอ้ภาพภาพไม่อย่างเฟี้ยวเงาะเลย
โอเค ผมเปลี่ยน คุณ คุณจะเปลี่ยนชุดป่ะ คุณเปลี่ยนชุดดีกว่า เป็น home คุณสีแดงดีกว่า
มันไม่มีให้กูเลย
เอากดตรง home
ไม่ต้องละนี่แหละเท่
ไอ้เชี่ยแม่งมองไม่ออก ไอ้สัสแมนยูเฮียชุดสีขาวอะ
<laughs>
แม่งเอ้ยอดหล่อเลยกูแม่งเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแม่งแยกกันไม่ออกไอ้เหี้ยส่งบอลทีมตรงข้ามอีกเดี๋ยวดู
ว้ายกู โอ้ยหา
แล้วก็มาอัดกันตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะแบบ
บอล
อ่า
Hi there, everybody. Martin Tyler along with Andy Gray.
โอเคครับ
And Andy, uh, as always, looking forward to this one, I'm sure.
คิตโน่ เรา
Very much so, Martin. I think there's a potential here for a really good game today.
ผมบอกแล้วผมเล่นไม่ได้จริงๆแล้วดูไอ้เชี่ยมันแยกไม่ออกเลย เนี่ย บอกแล้วครับคอมเออคอมผมไม่ค่อยดีคอมผมไม่ ค่อยดี
Well, that's a, a free kick, and the referee trying
เอ้า
อ้าว
to
อะไรวะใครได้
อะไรอ่ะ
maybe put down a
อ้าวแล้ว
ฟรีคิกอ่ะ
marker here.
อ้าวซาบี้ซาบี้ซาบี้เปิดเลยซาบี้ ซาบี้ซาบี้เปิดว่าโอ้โหแม่งติดว่ะเชี่ยกระตุก เฮ้ยผมไม่เคยเล่นกระตุกนะทำไมครั้งนี้แม่งกระตุก
เสร็จตู
อืมอืมนี่ ไงล่ะไงล่ะ
แยกไม่
ไงล่ะครับ
แยกไม่ออกแล้วแยกไม่ออกแล้ว
ไงล่ะครับ ผม บอกแล้วว่าไอ้คนโอ้โห
And he tries the shot. Well, he tried his luck from a long way out, but the goalkeeper
กะจะยิงไกลแล้วหน่อยแม่ง
had no problems at all.
อะไรวะ
It's Cristiano Ronaldo to take the corner.
อย่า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 
อืมนะเราต้องมา เตะมุมกันฮะ เตะไป เอ้ยโรนัลโดโอ้โหแม่งโรนัลโดกูกิ้งไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้ดอก
แม่งเอ้ย แย่งแย่งดิวะแย่งดิวะโอ้ ลุงขนาดนี้แม่งยังรอดอีกเหรอเอ้ย
Defender
<laughs>
เฮียโดนละ
didn't do his job, and he's got past him easily.
โดนละเอ้ยรอดด้วย
เฮ้ย
เอ้า
Goal kick to come.
ทำไมกด เอส ไม่ได้วะผมงงเนี่ยแหละ
เคลียร์บอลทิ้งไปข้างหลัง
เกมแม่งเกมแม่งส้นมากเลย ผมไม่เคยเล่นเกมบอลกระตุกมาก่อนเลยนะ
He's in on goal.
เอาเอา
เอ้ยบอลกู
เอา เอา เอา
First time shot.
เรียบร้อยฮะ <laughs> คุณทำอะไรครับ คุณปล่อยให้พี่โดยิงอะครับ เนี่ยพี่โดพี่โด โอ้คุณมาเอสอะไร ฮะ
Manchester United are behind.
โอ้เซ็งเลย
เงี้ย เงี้ย
โอ้ยคริสเตียโนโรนัลโด
อึ๊บนี่ฮะ เอา แม่งจะแย่งแม่งแย่งไม่ได้เออเอา ไรวะ กิตโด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 กิตโนกิตโนส่งบอลดีวะไอ้เหี้ย
Very good challenge.
เป็นเกมที่เสีย อารมณ์มากเลยอ่ะ
It's a shot from, well, he tried the shot.
คุณจะ
เอ้ย
You can't blame him for that, but it didn't trouble the goalkeeper.
ทำอะไรครับ คุณจะทำอะไร ครับ
It's a corner.
โกเหนียวโกเลี้ยวเหนียว คุณกด อี เอส ซี ทิ้ง
กดแล้วคุณอะกดยัง
กดแล้ว ไอ้เหี้ย
อ้าวกูได้เย็ดเคแล้ว
มันได้แต่มุมถูกแล้ว เอาคุณทำอะไรครับลืมครับว่านี่ทีมผมครับ เอ้ย อุ้ย
Quite clearly a free kick.
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนโดนฟรีคิก
เรียบร้อยเรียบร้อย
เตะไปเว้ย
No, that's not great defending.
เอ้าเหี้ย
It's a poor cross, I think, in the circumstances.
โรนัล โดวิ่งหนีบอล ไอ้เหี้ยเสียผิด เอา
There's some space to play in now.
เอา พี่ โดเอา
And he's kept out the shot. It's still in play, though.
พี่โด ส่งคืนหลังเนี่ยเอ้ยอะไรวะทำไมคุณเกียร์เนี่ย เอ้าว้าว
Good pass.
แต่ถ้าเห็น ผมเสียบว่าวอยู่บ่อยๆ
Well, something could be on here.
นะเกมนี้นะ
Got to be quick now.
ไม่เป็นไรนะฮะ
เสียบไม่โดนตาเข
ซาบี้อลอนโซฮะ เออซาบี้ซาบี้ เอ้าเห็นนะเห็นอะไรวะวิ่งผ่านบอล
Movement and
อ่า
คริสเตีย
passing,
บอลก
โน โรูนัลโดโอ้โห
essence of the game. Simple save from an ambitious effort.
มันไม่เข้าอ่ะ อะไรวะ
Corner for Real Madrid.
โอ้อะไรวะ
อีกซีฮะอีกซีเลยคุณ
สี่อ่ะ easy นะครับกดแล้วโอเคคริสเตียโนโรนัลโด เปเป้โอ้โหเปเป้แม่งไม่เฟี้ยวเลยว่ะ
เฮ้ย
เอา
ขอบคุณ
ผมส่งให้คุณทำไมวะ
ขอบคุณไปแล้ว
ผมขอโทษ เอ้ยเอาส่งขึ้นหลังอะฮะเอาเอาตีกันเองอะ
<laughs>
<laughs> ทีมคุณตีกันเองอะครับเอ้ยเจ็บจะถึงแล้วเมื่อกี้
ดูไงพวกกูพวกกูวะเนี่ย
เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเดี่ยว
<laughs> โอ้ย โดนแมจิกหัว
What a chance!
อืม
อ่าบอล กูอยู่ไหน
You have to have a lot of confidence to shoot from
อะไรครับ
อ้าว
here.
คุณทำ อะไร ครับ
Well, he's not been able
คุณทำอะไรครับ
อ้าว เว้ย
to get his accuracy today.
เอา
Well, something could be on
เอา
โอ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
here.
อ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Super save and great handling.
พลาดทั้ง คู่พลาดทั้งคู่
เออเร็วเลยกู
โหแม่งแยกไม่ออกเลยยัดแค่ ใครเป็นใครมัน เอา
Flag went up straight away. I wonder whether he went up uh, too
โอเคหมด เวลาหมดเวลาหมดเวลาอย่าเตะ
โอ
quickly, the
อย่าฝืน
้
assistant.
อย่าฝืน
That is the half-time whistle from the referee. And Real Madrid can relax for fifteen minutes, knowing they've really performed in this first half.
อย่า ครับคุณอย่า ครับ อย่า คิดจะงัด
We're going to find out just how good the drainage is here in the second half.
นัดกระชับ มิตร นะ
It's been pouring again through half-time,
กระชับ เลยอะรูตูดแต่ทุย
and it's still coming down in stair rods, really,
อะไรอะไรตัดบอลเอาเฮ้ย
as the second half gets underway. Keeps it going well.
เฮ้ยโรนันดิโรนันโดขอบคุณครับ
เอา เอา
That is another poor pass.
ไอ้ข้าง หน้าก็มีไปส่ง
I'm afraid that's been a bit of a theme for him in this match.
ให้มาส่งให้ดูทำไมวะ ไอ้โดเฮ้ยโด คริสเตียโนโรนัลโดโหด เอาเลี้ยงเดียวเลี้ยงเดียว เลี้ยงเดียวเลี้ยง
Maybe a chance is on.
เดียวเลี้ยงเดียวยิงยิง
Oh, he's going to shoot now.
โอ้โห
He might have been expecting to add to his tally then.
ยิงไปไหนกูวะ เนี่ย
Well, he should be confident having got one already, Martin, yeah.
โอ้ย ทำอะไรครับ
เออ
Oh, he's won it back.
เอ้ยบอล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 
Oh, he saved it.
โอ้ โหแม่งอะไรวะ
And the player who's been denied here, denied a second goal in this game.
ขอบคุณ
อ้าว
Yeah, but what a good strike it was, though.
ที่เรียกบอล มาคืน
แยกบอลคืนทำไมวะเอาเอาเอาเอ้ยโอ้โหแม่งปั๊มอ่ะ
Seen the chance.
อื้อหือ
Well, they still lead, Andy, but only by one.
เฉียด ตูดเลยนิด เดียว
Yeah, but they should have doubled it there, Martin. What a chance that was.
เล่นไม่เป็นจริงๆนะเนี่ย
โหได้ข่าวว่าเวลแปดสิบไม่ใช่เหรอ
โอ้แปดสิบ
เออ
มันนานแล้วคุณ
And he's won the ball on the slide there. That's a decent piece of play.
เอากดผิดอีก
Well, that would have been a chance, but the defender
ขอบคุณ
มันกลัวล้ำหน้ากันหรือไงวะ
was just there in time.
โอ้ยโอ้ยยิงไปติด
ดูดู
โหดูดูดูไม่แปลกใจนะครับไม่ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมเงียบมาหมดใจสมาธิโอ้ยเอาล้มอืมอืม
ดู
He's taken him on and he's beaten it.
เอา เอา
Now, here's a chance.
เอา โดนแล้วกู
Well, I just think Manchester United have created so many chances.
อุ้ย โอ้ยนกตายเลยคุณ
They've just been a little wasteful.
เอ้ยกดยิงกดตัวดีใช่ไหมวะ
ใช่
กูมันกูกดไปที่กดตัวดีไงไม่รู้เว้ย
คุณ นกตายเลยอ่ะคุณนกอย่างทำอย่างนี้นกตายเลยอ่ะคุณ
I think everybody can remember the first time they came to Bernabeu Stadium
สไลด์ตัวอะไรวะเนี่ย
กด A สไลด์กด A เอ้าติด
because Real Madrid is... No, it's blocked here. Well, the ball's gone out for a corner.
ยิงชิ่งคริสเตียโนโรนัลดัมหัมโลอู้เอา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 
And the ball
ไม่มีใครเอาบอลเลยเมื่อกี้อะไรวะ
knocked away long.
โดนหนีบอลโดนหนีบอล
เอา
What a chance now!
เบื่อเกมนี้ตรงนี้แหละมึงเอ้ย
หมด
Going for goal, and it's the equaliser here.
อู้ แม่งคีย์บอร์ดกูโอ้เพอร์ซี่ไอ้เหี้ยเพอร์ซี่แม่งเบื่อคีย์บอร์ดมากเลยมันวิ่งเฉียงไม่ได้อะใครพอ
<laughs>
Well, that was the equaliser, and it's one one.
รู้มั้งดิ ใครมารู้มั้งป่ะครับ คีย์บอร์ดไอเนี่ย ที ที eSport นะฮะ
A strong but fair challenge, and the game goes on.
เอ้า
That's going to be a free kick.
พุ่งชน
ใครเสียบหน้ากู
ชีวิต
Good tempo to their play with this quick free kick.
กี้กำลัง จะสไลด์เลย
Still seven minutes left on the clock.
อืมเอาเออเออโดนโดนเอ้ยเอาไอ้เคียโรนัลโดมึงอะไรเอาคุณทำอะไรครับคุณให้บอลเอาไม่เอาคืนได้ไหม
อ๋อ อะไรอะไร บอลอะไร
เอาอะไรครับคุณคุณทำอะไร
In a close game, you're not going to get many better chances than this.
ทำอะไรกับ โกครับ ทำอะไรกับโกครับ
Well, they say pressure can get you in football. It looked like that there. That was dreadful.
เอาเนี่ยทำไมมันวิ่งแบบผ่านๆเอา
Real Madrid
อะไรวะมันเลยเอาไอตัว
looking to get in front in a game that's uh, still even. Keep it going.
เอา
In the
เออ
เสร็จเสร็จเสร็จครับเสร็จครับเสร็จ
clear.
ครับสังหารครับโอ้โหอะไรวะ
And here's the shot. Searching for that late winner. It's going to go to the wire here.
โอ้อะไรวะเฮ้ยเอาออกว่ะตัวเนี้ยเอาออกแม่งไม่ได้เลยอะไรวะ
อดแดกครับอดแดกครับ
อะไรวะเกรียนวะเอาเบื่อตรงนี้แหละมึงเอ้ย ฟาดฟานเพอร์ซี่ อะไรครับ เอ้าเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะ ทีมกูเหนื่อยเหรอ
Neat play, and the space is available.
อะไรประมาณนั้นอ่ะ
Pepe with a very good challenge.
เนี่ยอะไรวะ
Well, he has a go, so a corner to come, and it's still not over yet.
โห ย
เจอผมมองออกเข้าไป
And that'll be another corner.
อ้าว
หัวออกหัวออกเลย นี่ลูนี่หน้าเหลี่ยม
ลูนี่ลูนี่เดี๋ยวอยาอยาอยา
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อีกแล้วอีกแล้วอะไรวะทำไม มันเป็นงี้วะ
Well, the effects of this match taking its toll, no doubt about that on the player.
ทีมกูเหนื่อย เหรอเนี่ย
Very powerful.
อุ้ย เออ
And it's come to an end here with the final whistle.
เออ เออสกัดบอล
Well, really, both teams have uh,
โอ้ยหนึ่งหนึ่งอีกตาไหม นุก
put a lot of endeavour into this game,
โจ มาเลยมาเลย
อ่า
and, and they've both got a little bit to
จบอย่างนี้ไม่
โอเค
take away from it.
สวย
Yeah, a lot of endeavour, a lot of hard work, but not enough creativity in my opinion, and that's why we've got a draw.
โอเคโอ เค แม่งเซ็ง ตรงเฮียทีมเฮีย อะไรวะเนี่ย
So there we are. That's all for today. Thanks very much for being with us.
โอ้โห
Until the next time.
เสมอครับเสมอ
เสมอฮะตาแรกเสมอฮะสักสามตาอย่างนี้
โอ้ผมสองก็พอแล้วเดี๋ยวได้ผมไม่พอ
โอ้โห
โอเค ready เลยครับ
งั้น
ready เลย
งั้นผม
อย่าใช้เสื้อขาวอีกนะ
ผมอัด ผมอัดสามนะงั้นนะผมอัดสาม
ready เลย ready เลยกด ready เลย
ผมอัดสามคุณเจฟอัดสองโอเค
โอเคครับ อัตราเดียวพอแล้วผมอะโอเคครับ โอเค bye เจอกันครับกับ cam ผม bye bye ฮะ